ไอ้ริวน่าจะแกล้งมึงอะ small รอแฟดใส่มึง
โอ้ มาบ่อยๆกูน่าจะแพ้เลยเลยระเบิดแล้ว
ไม่
มาได้อะ
เต้สกินเท
อะไรอะ นี่เนี่ยอัพอะไรเนี่ยไอ้สัส
เคาน์เตอร์กระโดดนะ แต่ยินดีเป็นไม่กระโดดใส่กู
แม่
ว้า สัตว์
ไอ้เหี้ยเกมมันเดินมาสมัยไอ้สัตว์ไม่น่าสมัยเลยเหี้ย
ทำไมอะไร
สมัยกบ
เฮ้ย
เกมอยู่ฝั่งบน
คุยเหอะ บอลหมด
อะไรยังมาถึง
รถกู
ไปมา ไม่ไรไม่กดอ่ะ
เอาเลย ตูม โอ้ โห
ว้าว
นี่ดีถ้าว่าเอาก่อนไอ้สัตว์ เกือบ
เฮ้ย อยู่แฟนแรกเลย
เฮ้ย ที่อะไร ทำไมรอดอ่ะ
ใครซื้อบอร์ดไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกมนี้ขยันเวทไอ้สัตว์ แต่เอาทัน หรือว่าอ่านเกมขาด ไม่เจอเวทผม ทุกหลุมเลย
แมวดิ
ถือว่าโดนอยู่นะจังหวะนี้
<laughs> ไอ้แมวดิ
เราคนละรุ่นอยู่นะ อืม
ยิ่งจะหกเลยสัตว์จะเบิร์ดแปดไปกูว่า
ไม่มีแฟลชไอ้สัสโอ้ช
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
แล้วมันเอานี่ทั้งคู่เลยเหรอเลนบอลเพิ่งเห็น เอ
อ้อ
เต็มเต็ม ออฟแล้วอยู่แกนมะ ถ้าจำไม่ผิด
อะไรวะ เจ็ดเมนต้องเป็น
เออเหี้ยรอดด้วยสัตว์ สวยเลย โอ้ยเคทันเต้ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยแล้ววะน่ะโคตรแรงไอ้สัตว์
โดนหรอ
โอ้โหครึ่งหลอด เหมือน ไอ้ที่ละลายเป็นน้ำเลยเว้ย
ใครเวทปลากูอะปลามึงเวทปลากูอะ
ใช่ เฮ้ย
อะไรใหญ่สัตว์
ที่นี่เขาเล่นเจเป็นไหมเนี่ย
ได้แกกูที ปลาอยู่ไหนวะปลาอยู่ไหนวะได้กูปะเนี่ยได้กูปะเนี่ย
แปด
ได้เหรอ กู
น่ากลัวจัง
ระแวงพี่กากูดอยู่เนี่ย
นี่
กล้าพูดเหรอ
เออ
กลับบ้านละ
กากูลเวทหมดละไอ้เหี้ยเกมนี่ขยันเวท
ไม่เวทเลยไปทุกหลุม
เวทหมดละ
ไม่หมายถึงแบบฟังเรา
ดีดีดีเนี่ย นั่นยัง
เฮ้ยเพกูเฮ้ยเหี้ยนี่
เกมจะเป็นน้องอยู่ ยังไม่แรงตอนนี้ เรามันได้โยมูผมน่าจะไม่ไหว
เรียกเพื่อนมาละ
กลัวแล้วบอลเลยนัว
ผมเดินมาเก็บซากหน่อย ต่อต่อ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเอาเอา เอาเอา
ไอ้แฟดว่ะ
เกมอยู่ลิฟต์อะ
เอาไปสารรอดโอเคได้อยู่ ตัว nice
อะไรกับส้นตีนกูเนี่ยฮะตลกละกูว่า พวกมึงตลกเกินไปแล้วเฮียเวท คือดูมันทำเว็บล่างดิแล้วเว็บมันดูมันเดินเว็บ
It's okay
อีกไม่ไปละ
เมื่อกี้กูก็แพ้ ในกูล่อไป12 คิวเหี้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย บอดรอดด้วยเหรอ
ไม่ไหวสามารถแม่งแรงเกิน หน้าไม่มี
เว้ยสองเว็บบิ๊กบิ๊ก
รวยละรวยละไอ้สัตว์
ทำไรเบิร์ด หรือว่า ทีมเวิร์กโอ้ยเฮียสงสารนี่อะไรต่าวะ
เฮ้ย
ดูเซียสเวน
ตัวอะไรอ่ะ
มันเสียเวฟโคตรใหญ่
ใหญ่จัดเลยแหละน้อง
เออ
เบิ่มแบบ
เฮ้ยกูก็ต้องรับตรงกลางอะ
โอ้ แล้วกลับมารับเวฟพี่ก็คือแบบเหลือแบบ ไม่ถึงเวฟอะ
แซดบอยเลยเพื่อน บาย
อะไรแก
โอ้ผมทำผิดมาครับ
บาย
เฮ้ยใบเต็ม อยู่ไหนไว้ small ไอ้สัตว์
อย่า EQ เหรอ อ๋อเอ้ยเกับโดนยังไม่ให้กดแฟลชเลย
EQ
ตอแหลไอ้เหี้ย
กดแฟดเหรอ
<laughs> โอ้โหเสียแฟลชเลย
พี่กดแฟดนะ
กดไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยถ้ามันโดนตายไปแล้ว
เฮ้ยบอกว่าเสียแฟลชก็เสียแฟลชสิ น้องบอกทีมเลยว่ากูเสียแฟลชละมาแกล้งกูแกล้งแบบที่ใบแกล้งเมื่อกี้เนี่ย
ไหลเหี้ย
ยังชอบเลยพีคิว
<chuckles>
<laughs>
น่าจะไม่
กลับบ้านครับตังเยอะมาก
เฮ้ยอะไรอะ
ตังเยอะสัตว์อะ เจ็ดเมตร โคตรดีเลย แรงมากเลย
เอาไปครึ่งหลอด
อ้าวโอ้ ใจเย็นนะครับ
อันการที่ครับพี่ชาย
โอ้ shit
กูได้คนจัดแล้ววะ ยี่เวทเนี่ย เยี่ย
โอ้
โอ้โฮเสียดายเหี้ย
ตัวสวยซะด้วยตัวนี้
เอาต่อเดี๋ยวได้จริงเอาต่อเดี๋ยวชายมังกร
กูเอาแน่ไอ้สัตว์
โอ้โหคนไหนเฟ่
โอ้ย โอ้โฮเหี้ยนั่นแรงจัด
กูเอาแน่ไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ย
ไป15ดิ
ดีๆเว้ย
เหี้ยตัวเรากากเกินเว้ยให้ผมบอกเลย
<laughs>
ก่ายดิไบเวทอ่ะ
เวทมันยังไม่แรงอ่ะ
เป็นเวท
มีคนฝั่งกูกดมีฝั่งกูมีคนกดยอมแล้วมั้ง
ก็จะใครมันก็คือน้องไบโบไงล่ะ
โอ้
ใช่เหรอ
น้องกู
ฮะ
ไม่ใช่
น้องกูเอาแล้ว
ยังไม่ยับขี้ฮะถ้ายับขี้ผมกดละ
โอ้โห
เจ้าของ ไป
จริงๆผม <laughs> ผมกดโคตรเร็วเดี๋ยวนี้กด
ส่งที่กดขี้อยู่นะ
นี่แหละยับไว้
ส่งขี้อยู่ได้เนี่ย
ยับแล้วไหม
<chuckles> ก็รอดูอ่ะอีกไฟล์หนึ่ง เพซันเต้มัน ไม่รู้ตัวมันไหวเปล่า
solo queue
นี่ชี้อะไรอ่ะ นี่เรียกเพื่อน
โอ้โห ตัว
ที่เรียกเพื่อนครับ
เล่นเวนตัวแม่งเล่นโคตรยากเลย
เฮ้ย
โอ้ย
อีกทีสองที
โอ้ย โอ้ย
ไปทำอะไรอ่ะ
ใครสาก็เหม็นอยู่นะเนี่ย
เผื่อใครสารตีไปรู้เนี่ยมันในนี่
เหี้ย
ไม่คิดพี่เขาไม่คิดจะถอย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเหี้ยดีกว่าไต่แรงเนี่ยเหี้ย
พี่สองเวลละ แววเวลจากไหนมา
เอาเวลจากคิวมึงไง ได้เยอะดิ
โอ้
ครับ เฮ้ยทีไม่ใช่เวรนะว่านั่นแหละไป ต้องรีบ
ใช่เวนมันนานไปหน่อยฮะเกมนี้ผมว่า
กูมังกรได้ไอ้เหี้ย
ต้นเกมด้วยไงตัวละครต้องอย่าง
ต้องกลัวเลย
ซอมบี้ดิไปดิ รอยเหี้ยอะไรกูซอมบี้แล้ว
ทีมเราโคตรเบาต้นเกมผมบอกเลย
ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ
กินทะเล
หมายถึงกูเล่นเวนมิดอ่ะหลอกไป
มาแล้ว มันไม่ไหวไอ้เหี้ย จะบ้าจะบวกเหรอ
หมอดมันตายอ่ะ
ไป ไปด้วย
โคตรแรงไอ้สัตว์โอ้คอลเลกเตอร์
ไป
โอ้หมด อ้าว
ได้ดิ ปวดไม่ไหวไอ้เหี้ย
พินันเตอร์ยังไม่ได้กลับบ้านนะ
แล้วแข่งกันไปใน Syndra เนี่ย
เฮียเต้ต้องกลับบ้านเฮียไม่ได้กลับผมว่าน่าจะแพ้แล้วครับเกมนี้
เฮ้ยง่ายจัง
โอ้โห โคตรแรงอ่ะ
โอ้ยนี่ไม่ใจยังนี่เป็นอยู่แล้ว
เอฟ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นเนอะไม่อยากมาน้ำเฮ้ย
อ๋อจะรอชนะชื่อดาว เฮ้ยโดนแหละ โอ้ย
โอ้โห
ทำเพียงกันหมด
แรงหมด
บ้านแตก บ้าน
พินันเต้ไม่ไหว
มาแฟดแล้ว
เสียยับขี้
โอ้โห
มา
เยอะ พีซี เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยไอตัวนี้
ยูทูบ